สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 นะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมคุณครูถึงใส่ชุดข้าราชการนะคะ เพราะว่าคุณครูอัดคลิปเมื่อวานนะคะ เดี๋ยววันนี้นักเรียนจะได้เรียนในเรื่องของการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวไปพบกับบทเรียนกันเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนวันนี้บทใหม่เลยนะคะ การอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ จะอยู่ในหนังสือของนักเรียนหน้าที่ 21 นะคะ เอาละทีนี้นะคะ ในเรื่องของร้อยละวันนี้นะคะ นักเรียนดูที่ เขาให้นักเรียนพิจารณาส่วนที่ระบายสีนะคะ ระบายสีตรงนี้ก็คือที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยในสี่เหลี่ยมตรงนี้เขาแบ่งออกเป็น ส่วนๆนะคะ ซึ่งในการแบ่งออกเป็นส่วนๆของเขาตรงนี้เนี่ยก็คือการแบ่งออกเป็น100ส่วนเท่าๆกันนะคะแล้วก็ถ้าเรานับดูส่วนที่ระบายสีคือสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยจะได้อยู่32ช่องเล็กๆใช่ไหมคะซึ่งเวลาเราเขียนออกมาเป็นเศษส่วนก็สามารถเขียนได้ตามนี้ค่ะก็คือเศษ32ส่วน100ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเขียนเป็นร้อยละนะคะเราก็จะบอกว่ามันคือร้อยละ32ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 32% นะคะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ เราสามารถเขียนโดยใช้สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ก็คือ32แล้วก็ขีดทับแบบนี้แล้วก็มีจุด2จุดแบบนี้นะคะอันนี้คือเปอร์เซ็นต์นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นรูปสีเหลืองตรงนี้บ้างนะคะก็แบ่งออกเป็น100ส่วนเท่าๆกันเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นับดูสีเหลืองเนี่ยมีกี่ส่วนเล็กๆนะคะก็นับแล้วได้8ใช่ไหมคะลองนับดูก็ได้1 2 3 4 5 6 7และ8นะคะดังนั้นตรงนี้เวลาเขียนเป็นร้อยละก็คือร้อยละ8หรือ 8% นะคะ ทีนี้ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็เขียนได้เป็น เศษ8ส่วน100นะคะแบบนี้ นะคะดังนั้นแล้วนะคะเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น100สามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ กลับกันนะคะร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะก็สามารถเขียนเป็นรูปเศษส่วนได้เช่นเดียวกันก็คือมีตัวส่วนเป็น100อย่างเช่นตัวอย่างข้างบนตรงนี้นะคะที่เป็นเศษ8ส่วน100นะคะ ทีนี้นะคะเรา มาดูว่าสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์คุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะก็คือเขียนแทนด้วยตัวนี้นะคะ ขีดแล้วก็จุด2จุดแบบนี้นะคะ ถ้าเวลาอ่านเราก็จะอ่านเป็นอย่างเช่น25ตรงนี้ก็คือ 25% นะคะ7ก็ 7% ไปแบบนี้เลยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนแสดงเศษส่วนที่ระบายสีในรูป เศษส่วนร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงนี้ในข้อที่1นะคะ แบ่งออกเป็น 100 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ระบายสีไปกี่ส่วนก็นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ใช่ไหมคะ ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็คือ เศษ 12 ส่วน 100 ใช่ไหมคะ ถ้าเขียนเป็นร้อยละก็คือร้อยละ 12 ถ้าเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 12%แบบนี้ หรือจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็ได้นะคะ ก็คือ 12% แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3นะข้อที่2ก่อนนะคะ ข้อที่2สีส้ม กี่ส่วนเล็กๆคะก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้1แถวมีอยู่10ช่องเล็ก แล้วก็มีทั้งหมดกี่แถวก็1 2 3 4 5 5แถวใช่ไหมคะ ดังนั้นตอนนี้ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ50ส่วน100ถ้าเป็นร้อยละก็คือ ร้อยละ50ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 50% หรือถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือ 50% แบบนี้นะคะ ข้อที่3 1 2 3 4 5 6 7 1แถวระบายไป7ช่อง และมีทั้งหมดกี่แถวก่อน1 2 3 4 5 5แถว7 5 35แสดงว่าเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ35ส่วน100นะคะ ก็จะได้เป็นร้อยละ35หรือ 35% นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นข้อที่4ระบายสีทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเวลาเขียนเป็นร้อยละก็คือ100ส่วน100ถ้าเป็นร้อยละก็คือร้อยละ100ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 100% แบบนี้นะคะอันนี้คือข้อที่1นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ในข้อที่1 36ส่วนด้วย100ถ้าเป็นร้อยละก็คือ ร้อยละ36หรือ 36% ใช่ไหมคะข้อที่2ก็ ร้อยละ5หรือ 5% 89ส่วน100ก็คือ ร้อยละ89หรือ 89% แบบนี้24ส่วน100ก็คือร้อยละ24หรือ 24% นะคะ เศษ1ส่วน100ก็คือ ร้อยละ1หรือ 1% 11 ส่วนด้วย 100 ก็ร้อยละ 11 หรือ 11% แบบนี้ 50 ส่วนด้วย 100 ก็คือร้อยละ 50 หรือ 50% 100 ส่วนด้วย 100 ก็คือร้อยละ 100 หรือ 100% เศษ 75 ส่วน 100 ก็ร้อยละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมยอยักษ์ ร้อยละ 75 หรือ 75% โอ้ ไม่ยากใช่ไหมคะวันนี้ อันนี้ก็คือการเขียน ร้อยละและก็เปอร์เซ็นต์นะคะ ทีนี้ถ้ามันเป็นข้อความบ้างนะคะ มาดูสถานการณ์นี้ค่ะสถานการณ์ของ นักเรียนกลุ่มหนึ่งมี 100 คน เป็นหญิง 52 คน มีนักเรียนหญิงร้อยละเท่าใดของนักเรียนทั้งหมดนะคะตอนนี้นักเรียนทั้งหมดของกลุ่มนี้ก็คือ 100 คนใช่ไหมคะ และเป็นนักเรียนหญิงอยู่ 52 คน ถ้าเราเขียนเป็น นักเรียนหญิงเป็นร้อยละเนี่ย เราก็สามารถเขียนได้เป็นร้อยละ 52 ของนักเรียนทั้งหมดใช่ไหมคะ ในทางกลับกัน ถ้าเราอยากหาร้อยละของนักเรียนชาย เราก็จะต้องหาจำนวนนักเรียนชายให้ได้นะคะซึ่งจำนวนนักเรียนชาย เราก็เอานักเรียนทั้งหมดตั้งก็คือ 100 ตั้ง แล้วก็ลบด้วยนักเรียนหญิง 52 ก็จะได้เป็นนักเรียนชายออกมาคือ 48 คนแบบนี้นะคะดังนั้นถ้าเราจะเขียน ร้อยละของนักเรียนชายเราก็จะเขียนได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ ร้อยละ 48 ของ นะคะ นักเรียนทั้งหมด แบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็จะมีเฉลยอยู่ในหน้าของในหนังสือของนักเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นวิธีคิดนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างก็ได้นะคะ ตัวอย่างบอกว่าผลการสำรวจจำนวนสมาชิกชมรมกีฬาของนักเรียน 100 คน พบว่าชมรมบาสเกตบอลมี 26 คน ชมรมฟุตบอลมี 32 คน ที่เหลือเป็นสมาชิกชมรมวอลเลย์บอลนะคะ อันแรกเลยข้อแรกถามว่า สมาชิกชมรมบาสเกตบอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด บาสเกตบอลใช่ไหมคะ มีอยู่ทั้งหมด 26 คน ดังนั้นแล้วถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 26% ของนักเรียนทั้งหมดนั่นเองนะคะ และก็ข้อที่2นะคะสมาชิกชมรมวอลเลย์บอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด ตอนนี้วอลเลย์บอลเนี่ยคือที่เหลือใช่ไหมคะ ที่เหลือจากไหน ก็เหลือจากชมรมบาสเกตบอลบวกกับ ฟุตบอลใช่ไหมคะเราก็จะต้องหาว่า ชมรมบาสเกตบอลกับชมรมฟุตบอลเนี่ยเอาไปแล้วกี่คน แล้วที่เหลือจะเป็นวอลเลย์บอลนะคะ ก็ ลบลบลบกันไปสุดท้ายแล้วก็จะเหลือชมรมสมาชิกชมรมวอลเลย์บอลอยู่ 42 คน ถ้าเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 42% ของนักเรียนทั้งหมดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เป็นข้อความนะคะ สั้นๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ทีนี้มาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะนะคะ ข้อที่1นะคะ ถามว่าข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์คะแนนเต็ม 100 คะแนน ขุนสอบได้ 85 คะแนน ขุนสอบได้ ร้อยละเท่าใดของคะแนนเต็ม ตรงนี้ก็ชัดแล้วอยู่ใช่ไหมคะว่ามันต้องตอบว่าเป็นร้อยละ 85 ของคะแนนเต็มนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือขุนนะคะ ต่อไปลุงตู่ ปลูกต้นไม้ 100 ต้น เป็นต้นทุเรียน 26 ต้น ต้นมังคุด 45 ต้น ที่เหลือเป็นต้นเงาะ ลุงตู่ปลูกต้นไม้แต่ละชนิดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นไม้ทั้งหมด เริ่มต้นที่ต้นทุเรียนก่อนค่ะ ต้นทุเรียนก็คิดเป็น 26% ใช่ไหมคะ ทุเรียนนะคะ 26% ของต้นไม้ ทั้งหมด ต่อไป ต้นมังคุดบ้างมังคุดก็เป็น 45% ของ ต้นไม้ ทั้งหมด ทีนี้นะคะต้นเงาะนี่คือ จำนวนต้นเงาะนี่ก็คือต้นที่เหลือนะคะต้นที่เหลือนักเรียนก็ลบกันเลยค่ะ100ลบ26ลบ45เหลือเท่าไหร่เอ่ย หรือจะเอา26บวก45ก่อนก็ได้นะคะถ้า26บวก45ก็จะได้เท่ากับ71ใช่ไหมคะแล้วก็เอา100ตั้งแล้วก็ไปลบออก71ก็จะเหลือ29ดังนั้นต้นเงาะก็จะมีอยู่29ต้นนะคะถ้าเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ถ้าเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เป็น 29% ของต้นไม้ทั้งหมด โอเคนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่2นะคะ ต่อไปข้อที่3ไก่ทั้งหมด100ตัวเป็นไก่ตัวผู้25ตัว ไก่ตัวเมียคิดเป็นร้อยละเท่าใดของไก่ทั้งหมดถ้าจะคิดเป็นร้อยละก็ต้องหาจำนวนไก่ตัวเมียให้ได้นะคะก็คือ100ตั้งแล้วลบกับ26นะคะก็จะได้เท่ากับ74ไก่ตัวเมียมีอยู่74ตัวถ้าเขียนเป็นร้อยละก็คือร้อยละ74ของไก่ทั้งหมด นะคะ ไม่ยากเนาะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะบอกว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มี 100 คน สอบวิชาคณิตศาสตร์ผ่านทุกคน นักเรียนที่สอบวิชาคณิตศาสตร์ผ่านคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทั้งหมด ผ่านทุกคนก็คือผ่าน 100 คนใช่ไหมคะดังนั้นก็จะได้เป็น 100% ของนักเรียน ชั้น ประถม ศึกษา ปี ที่ 5 ทั้งหมดนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็จะได้ดูในเรื่องการอ่านนะคะแล้วก็ดูในเรื่องการเขียนที่เป็นร้อยละกับเปอร์เซ็นต์นะคะจะเขียนร้อยละกับเปอร์เซ็นต์ได้ตัวส่วนจะต้องเป็น100นะคะเป็น10ไม่ได้นะคะถ้าบอกว่าตรงนี้เป็น10แล้วเราจะบอกเลยว่ามันคือสมมุติว่าได้ออกมาเป็นเศษสมมุตินะคะสมมุติว่าได้ออกมาเป็นเศษ9ส่วน10แบบเนี้ยเราจะบอกว่าไอ้ส่วน10ตรงนี้เนี่ยมันทำเป็น100อยู่แล้วนะคะแล้วเราก็ตอบว่าร้อยละ9อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันในวันถัดไปนะคะครั้งต่อไปหรือว่าชั่วโมงต่อไปนะคะว่าถ้ามันเป็นส่วนด้วย10แล้วเนี่ยเราเขียนเป็นร้อยละกับเปอร์เซ็นต์ได้ไหมนะคะแต่วันนี้เนี่ยเรามารู้แค่ขั้นเบื้องต้นก่อนนะคะว่าถ้าจะเขียนเป็นร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้ามีตัวส่วนเป็น100อยู่แล้วมันเขียนได้ยังไงนะคะเริ่มกันจากง่ายๆตรงนี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องกลับไปทำนั้นมีอยู่2แบบฝึกหัดนะคะไม่เยอะนะคะก็คือแบบฝึกหัดที่ 5.2 แล้วก็ 5.3 นะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ